จะมีการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อไหร่ เรียนให้ทราบนะฮะ การที่จะ จัดการเลือกตั้งเกิดขึ้นเนี่ย จะต้องมีความเห็นชอบระหว่างรัฐบาล นะครับกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับเพื่อที่จะจัดการเลือกตั้ง การจัดการเลือกตั้งได้จะอยู่ที่หลักไหน หลักที่เราอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่าหลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤต ยุทธการชื่อว่ายุทธการไวรัสพินาศ ประชาชนพ้นภัยโดยมีหลักป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูในเฟสแรก เก็บเกี่ยวคือการเลือกตั้งท้องถิ่นพัฒนาเศรษฐกิจและเข้าสู่การปฏิรูปประเทศในระยะกลาง ตอนนี้ เกิดการแพร่ระบาดในระลอกที่ 3 ขึ้นมาส่งผลทำให้จะต้องเข้าสู่กระบวนการป้องปรามเยียวยาและฟื้นฟูก่อน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะที่เป็นหัวข้อที่ค้างอยู่นานมากแล้ว นะครับตั้งแต่เดือนที่แล้วมั้ง นะคงค้างเรื่องของคำถามว่าเทศบาล ตำบลนะกรุงเทพมหานครเนี่ย จะมีการเลือกตั้งเมื่อไหร่ เหมาะที่จะใช้ในการเลือกตั้ง คำถามคือจู่ๆเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเสร็จ นะฮะเทศบาลนครเสร็จ นะฮะแล้วก็จู่ๆก็เงียบกันไปเลยตกลงนะองค์การบริหารส่วนตำบลนะจะมีเลือกตั้งหรือเปล่าและจะเป็นยังไงบ้าง ในเชิงปรากฏการณ์ นะครับในระหว่างนี้เราคงเห็นว่าองค์การบริหารส่วนตำบลองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับเทศบาลนครที่มีการเลือกตั้ง กำลังพบการทุจริตเกิดขึ้นจำนวนมากมีการร้องเรียนสู่คณะกรรมการการเลือกตั้ง คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ก็มีการรับรองไปก่อน บางส่วนก็จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ทั้ง นะครับเทศบาลนครและองค์การบริหารส่วนจังหวัดแต่ยังคงสอบสวนในเรื่องที่คงค้างอยู่ต่อไป นะครับการสอบสวนลักษณะเช่นนี้ เกิดขึ้นหลังจากที่มีการร้องเรียน ขณะเดียวกันเริ่มมีกระแสข่าว นะครับเกิดขึ้นเรื่องของ เทศบาล นะครับราชาเทวะเรื่องของเสาไฟ นะครับที่มีการถูกเผยแพร่ไปทั่ว ว่ามีการทุจริตเกิดขึ้น สำนักงานตรวจคนแผ่นดินตรวจเงินแผ่นดินนะครับได้มีการทำหนังสือ ไปยังราชาเทวะให้ชดใช้ค่าเสียหายนะครับและต่อมาก็มีคำสั่งออกจากสภาท้องถิ่นหลายสภาให้ยังคงซื้อ เสาไฟนะครับอัจฉริยะหรือเสาไฟ กินนารี เกิดขึ้นบางจังหวัดก็เป็นช้างบางจังหวัดก็เป็นม้าบางจังหวัดก็เป็นกินนารี เกิดขึ้นมากมายมหาศาลซึ่งตอนนี้สตง.เข้าไปทำการตรวจสอบนะครับบางเทศบาล ถูกคำสั่งให้ต้องคืนเงินนะครับและต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์แล้วนะฮะปปช. ปปท.นะฮะตำรวจที่ปราบปรามเรื่องทุจริตก็เข้าไปทำการสอบสวนเรื่องนี้ นะครับคงเห็นชัดเจนเรื่องของการ ตรวจสอบการทุจริต คำถามต่อมาคือจะเกิดการเลือกตั้ง ขององค์การบริหารส่วนตำบล-ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ตอนนี้ปรากฏว่านักการเมืองพรรคการเมืองต่างๆลงหาเสียงเลือกตั้งอบต.ลงหาเสียงเลือกตั้ง นะครับที่สำคัญเตรียมพร้อมที่จะมีการเลือกตั้งแล้ว ทำไมกกต.ยังไม่มีการประกาศการเลือกตั้ง ยังไม่รู้เวลาคาดว่าจะเป็นเดือนนั้นคาดว่าจะเป็นเดือนนี้ แต่ จนถึงขนาดนี้ที่ผมทำคลิปก็ไม่มีการประกาศออกมาว่าจะดำเนินการเมื่อไหร่ จะดำเนินการอย่างไร นะครับและที่สำคัญก็คือว่าทำไมมันเกิดการทุจริตคอร์รัปชันมากมายขนาดนี้เกิดขึ้นเป็นวงกว้าง ที่ผ่านมาศาลอาญาทุจริตนะครับได้พิพากษาจำคุกนักการเมืองไปแล้วไม่ต่ำกว่า120ขอไปให้120คนนะครับแล้วก็มีประมาณเฉลี่ยประมาณ 20% นะครับที่กระทำความผิดฐานทุจริตคอร์รัปชันและยังคงค้าง นะฮะที่ปปช.และปปท.รวมกันแล้วเฉลี่ยประมาณ 20,000 คดี นะครับปัจจุบันนี้ นะจึงเกิดการเขาเรียกว่าตรวจสอบการทุจริตกันต่อเนื่องคำถามคือทำไมมันเกิดการทุจริตกันต่อเนื่อง เพราะการเมืองเมื่อมีการ เข้าไปเล่นแล้วก็ต้องมีการลงทุนด้วยการซื้อเสียง สุดท้ายก็เข้าไปทุจริตพอเข้าไปทุจริตเสร็จสิ่งที่ตามมาคืออะไร ถูกร้องเรียนติดคุกติดตารางกันเป็นแถว เพราะเข้าใจว่าทรัพย์สินขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น กลายเป็นทรัพย์สินของตัวเองเอาไปใช้ผิด นะครับและก็มีพวกมากก็ลากกันไปก็เป็นที่มาของการถูกการชี้มูลถูกศาลจำคุกติดคุกติดตารางนะครับตั้งแต่ สมัย ทุจริตลำไยหองหัวแดง นะครับคราวนี้ก็ทุจริตเสาไฟที่เต็มไปหมดซึ่งเกี่ยวข้องกับนักการเมืองและพรรคการเมืองระดับประเทศและก็บริษัทเอกชนซึ่งต่อมาเดี๋ยวก็ติดคุกกันเป็นแถวหุ้นส่วนคอยดูเป็นการกระทำความผิดร่วมกัน คำถามหลักวันนี้ก็คือว่าจะมีการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อไหร่ เรียนให้ทราบนะฮะ การที่จะ จัดการเลือกตั้งเกิดขึ้นเนี่ย จะต้องมีความเห็นชอบระหว่างรัฐบาล นะครับกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับเพื่อที่จะจัดการเลือกตั้ง การจัดการเลือกตั้งได้จะอยู่ที่หลักไหน หลักที่เราอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่าหลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤต ยุทธการชื่อว่ายุทธการไวรัสพินาศ ประชาชนพ้นภัยโดยมีหลักป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูในเฟสแรก เก็บเกี่ยวคือการเลือกตั้งท้องถิ่นพัฒนาเศรษฐกิจและเข้าสู่การปฏิรูปประเทศในระยะกลาง ตอนนี้ เกิดการแพร่ระบาดในระลอกที่ 3 ขึ้นมาส่งผลทำให้จะต้องเข้าสู่กระบวนการป้องปรามเยียวยาและฟื้นฟูก่อน ถ้าป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูทำไม่ได้ เก็บเกี่ยวหรือการเลือกตั้งท้องถิ่นทำไม่ได้ ทำให้ ต้องมีการเลื่อน การเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลออกไปประกอบกับ นะฮะ อบจ.ก็ยังคงมีการร้องเรียนอยู่เป็นจำนวนมาก นะครับทำให้ยังไม่สามารถที่จะ ดำเนินการเลือกตั้งต่อไปได้เทศบาลนครที่เลือกตั้งไป นะครับก็เลือกมาแล้วก็มีการทุจริตจำนวนมากเช่นกันตอนนี้เป็นการรับรองไปก่อน นะครับทำไมเมื่อก่อนนี้เลือกตั้งท้องถิ่นก็เลือกตั้งบรึบทีเดียวคราวนี้ใช้การเลือกแบบทีละอันนะฮะเริ่มต้น จากอบต.เทศบาลนครตอนนี้กำลังเข้าสู่เทศบาลตำบล นะครับแล้วก็ต่อไปก็คือผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ทำไมต้องแบ่งแบบนี้แบ่งแบบนี้เพราะว่ามันสามารถตรวจสอบได้ง่ายว่าที่ไหนทุจริตที่ไหนเป็นยังไงคนของใครลงและควรจะดำเนินการอย่างไรโดยส่วนใหญ่สังเกตมา2เฟสเนี่ยเราจะเห็นว่าในเฟสแรกในเรื่องของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย ประชาชนจะเห็นชัด เจ้าที่จะเห็นชัดรัฐบาลจะคุมเกมได้ง่าย และโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนของฝั่งรัฐบาลสังเกตดูให้ดีที่จะชนะการเลือกตั้ง เหมือนกันเทศบาลก็เหมือนกันเทศบาลนคร คราวนี้ นะครับส่วนเทศบาลตำบลซึ่งเป็นรากฐานเลยนะครับซึ่งเป็นรากฐานเลยเนี่ยมันเลือกตั้งไม่ได้เพราะโควิดกำลังแพร่ระบาดเกิดขึ้น นะครับประกอบกับปปช.และปปท.พบการกระทำความผิดของนักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง นะครับล่าสุดพลเอกประยุทธ์ก็สั่งทำการตรวจสอบเรื่องเสาไฟให้กระทรวงมหาดไทยทำการตรวจสอบซึ่งคำสั่งของกระทรวงมหาดไทยล่าสุด ถ้าปปช.ชี้มูลองค์การบริหารส่วนตำบลใด ว่ามีการทุจริตเกิดขึ้น นะครับปกติต้องรอ นะครับพอชี้มูลเสร็จก็ยังคงมีตำแหน่งอยู่จนกระทั่งศาลอาญาทุจริตรับรองถึงจะพักการทำงานแต่คราวนี้ นะกระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดหากมีการร้องเรียนพบว่าเกิดการกระทำความผิดขึ้นให้พักการทำงานทันทีว่าง่ายให้ปลดทันทีจากนั้นก็รอจนกว่านะครับจะมีการพิพากษาเสร็จก็ให้คนอื่นรักษาการไม่ว่าจะเป็นปลัดรักษาการไม่ว่าจะเป็นรองผู้ว่ารักษาการไม่ว่าจะเป็นเอารองนายก องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเข้ามาทำการรักษาการเป็นการชั่วคราวก็ตาม นะครับตอนนี้มีการปรับในรูปแบบนี้ขึ้นมา นั่นหมายความว่ายังไงนะฮะ เทศบาลตำบลจะเลือกตั้งเมื่อไหร่ ก็จนกว่า จะอะไร โควิดจะดีขึ้นถ้าโควิดไม่ดีขึ้นยังไม่เลือกตั้งบางคนถามเอ้าเตรียมผู้ว่ากรุงเทพมหานครชัชชาติก็มาลือนั่นลือนี่ทำความสะอาดหาเสียงกันแล้ว ท่านจักรทิพย์ชัยจินดามาก่อน นะฮะจัดทัพหาเสียงเลือกตั้ง ผมเรียมเนี่ยยังไม่เลือกตั้งมันเลือกตั้งไม่ได้ เพราะอะไรมันต้องเลือกอบต.ก่อนอบต.เสร็จแล้วค่อยมา เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ซึ่งแบบเป็นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ นะฮะ นั่นหมายความว่าถ้าเลือกตั้งอบต.ยังไม่ได้ เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครไม่ได้อย่าฝันว่าจะมีการยุบสภาเห็นไหม การเมืองมันมีเวลาเห็นไหม การเมืองมันมีเวลา นะฮะ โควิดก็ไม่จบ จะไปเลือกตั้งเทศบาลก็ไม่ได้ตำบลนะจะไปเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครไม่ได้นั่นหมายความว่าไอ้ไกลที่ออกล้อฟรีๆตอนเนี้ย วิ่งหาเสียง ประกาศหาเสียง กันช่วงระหว่างเกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 พลาด เพราะอะไรหลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตเนี่ย มันวางไว้ไงป้องปรามเยียวยา ฟื้นฟู นะฮะป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูและเขาวางแผนต่อคือเก็บเกี่ยวไงถ้ามันไม่เข้า step 3อันนี้ก่อนนะคุณจะมาเก็บเกี่ยวไม่ได้ คือการเลือกตั้งท้องถิ่นคุณจะแพ้เลย นะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจมันจะแพ้โดยอัตโนมัตินั่นหมายความว่าผมเห็นมีคนไปขึ้นป้ายมากมายเลยโอ้อยากจะเป็นเลือกตั้งไปพ้นนั้นพ้นนี้จากพรรคการเมืองคนนั้นจะมาลงคนนั้นพรรคนั้นพรรคนี้จะมาลงผู้ว่ากรุงเทพนคร เพื่ออะไร นะเพราะอะไรยังไงอบต.ต้องประกาศก่อน45วัน ถึงจะจัดให้มีการเลือกตั้ง นะกรุงเทพมหานครต้องประกาศอีกอย่างน้อย45วันถึงจะมีการเลือกตั้ง นั่นหมายความว่ารวมกันเฉพาะ2อันนี้2เดือนกว่า3เดือนก็ไปละ แล้วไปหาเสียงก่อนเพื่ออะไร คือคนที่มองการเมืองเนี่ยบางทีน่าสงสารนะอยากมีอำนาจจนแบบมองไม่เห็น คือวางหลักคิดผิดตั้งแต่ต้น โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครโอ้ย ไอ้นักการเมืองไอ้พรรคการเมืองอยากจะส่งพรรคนั้นพรรคนี้ส่งคนเข้าไปซื้อหัวคะแนนกัน เลือกหัวคะแนนโอ้ ยังไม่ถึงเวลา นะ อย่าเสียเวลาอบต.ก็รอก่อนมีเวลาตั้ง45วันไม่ต้องรีบ นะตอนนี้หาเสียงลงหาเสียงแล้วไม่ต้องหาเสียงโควิดมันยังไม่จบเอาโควิดจบก่อน นะและรัฐบาลนะกับทางกกต.ก็ต้องมีการประชุมกันก่อนประชุมกันเสร็จอย่างน้อยก็ต้อง15วันถึงจะมีประกาศว่าจะมีการเลือกตั้งใน45วันนั่นหมายความว่ามีเวลาอีก2เดือน ถึงจะเข้าสู่การเลือกตั้ง มันยังใช้เวลาอีกยาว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 อีกยาวนาน นะครับ ก็เกมก็พยายามวางจะให้ลงภายในปี 2564 นี่แหละ แต่ดูท่าผู้ว่ากทมนู่นน่ะปี 65เขาแหละไม่รู้ทันหรือเปล่านะครับแต่อบต.เนี่ยพยายามจะให้ทันปี 64 ประมาณปลายปี มันอยู่ที่ไหนเป็นหลักอยู่ที่สถานการณ์โควิด -19 เป็นหลัก นะครับว่าสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์โควิด -19 ได้ไหมควบคุมไม่ได้เลือกตั้งท้องถิ่นก็จะไม่มีต่อไปขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ถ้ามีใครสั่งเธอให้หยุด หายใจ ขอได้โปรดเอาชีวิตฉันแทนเธอ ได้ไหม จะไม่ยอมให้ใครคิดพรากเธอไป ฉันยอมตายแทนได้ถ้าเป็นเธอ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาทีทุกลมหายใจ ที่มีไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเรา ก้าวผ่าน วันคืนอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาที ทุกลมหายใจ ที่มีไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอ ให้จากไป